วันนี้จะพาเพื่อนๆกินแก้วมังกรนะคะ ประโยชน์ของแก้วมังกรก็จะมีไฟเบอร์สูง ช่วยในระบบขับถ่าย แล้วก็เป็นผลไม้ที่ คนควบคุมน้ำหนักต้องกินค่ะ มาดูแล้วมาดูแล้วไลฟ์ก่อนเร็ว แม่ถ่ายคลิปเดียวก่อน ค่ะมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ แก้วมังกรของเรานะคะ นี่นะคะกินแก้วมังกรด้วยกันนะคะ อร่อย อร่อยค่ะ นาดากินวันละหนึ่งผลนะคะ ตอนเย็น นี่เหรอคะ กำลังใจค่ะ อย่าลืมไปหาทานกันนะคะ แก้วมังกร ย่อย เหมือนคนหนึ่งอยากดูไดโนเสาร์สักครู่นะคะ